ประตูแต่ว่ามันแย่มาก ดูเหมือนว่า map นี้นะฮะจะซ่อนความลับอะไรเอาไว้มากกว่าที่เราคิดนะครับถ้าเราเลื่อนมาข้างล่างนะฮะจะเห็นว่ามี achievement อยู่อันนึงนะครับ Backroom ฮะ เรามาที่นี่ได้ยังไง และใน Backroom ก็มีทางออกด้วย มันอยู่ตรงไหนเล่นมาหลายรอบแล้วยังไม่เจอเลย ส่วนข้างล่างตรงนี้เป็น achievement ใหม่นะฮะแต่ว่ายังไม่มีใครได้นะครับน่าจะเป็นอัปเดตครั้งหน้าเหมือนจะเป็นอสุรกายตัวใหม่ชื่อว่า Whisper นะครับมาแบบเงียบๆมันมีที่หนึ่งนะฮะผมคิดว่าอาจจะเป็นตรงนั้นก็ได้ที่ไป Backroom นะครับ ตรงที่เจ้าซีกออกมา ออกมาวิ่งไล่เรา เพราะว่าเป็นการพังกำแพงเข้ามา เออห้องไหน ห้องนี้แหละห้องนี้แหละใช่ไหม ห้องเจ้าซีกออกมาออกมา ออกมา เขาต้องพังกำแพง มาแล้ว โอ้ยยังไงก็ไม่รอดเอาทำไมกำแพงไม่พังอ่ะ อ้าวกำแพงไม่พัง ปกติตัวอ๋อ <laughs> มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วซีกไม่ออกมาใช่ไหม ตรงนี้หรือเปล่า ไป Backroom Backroom พื้นมันต้องเป็น glitch ให้เรา warp ไปได้ ใช่ไหมเนี่ย ไม่เห็นมีเลยอ่ะผมว่าเรามาลองอันนี้ดีกว่า วิ่งหนีตัวซีกเราต้องเล่นเกมจบก่อนรอบนึงนะฮะซึ่งผมผ่านไปแล้ว น่าจะเล่นได้แล้วใช่ไหมโอเคด้านนี้ วิ่งหนีเจ้าซีก ไหนอะ ไหนอะเอ๊ะ อ๋อกำลังขึ้นมามาอีกแล้ว <laughs> เจ้าซีกแบบนี้ เรียกว่าฉลาดมากเออเออเออ มันติด มันโอ้โห มันวิ่งยากเพราะมันติดนี่แหละมันเออต้องเดินเอียงๆเดินเอียงๆเดินเอียงๆโอเคประตู โอ้ทางแคบโอ้ โห ตู้หนีบตกใจตู้ อ่ะกระโดดเอียงตัวนี่ใช้ทักษะการเอียงตัว เอียงตัวเอียงตัวไป มัน first person ไง มันเลยดูโอ้โห โอ้โหตู้ตู้ ตู้เต็มไปหมด ประสบการณ์ตู้ทับมีมาแล้วโอ้ยข้างบน ด้านนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ ได้อยู่ได้อยู่มา ไม่ยากเท่าไหร่ จับทางได้แล้ว อืม อืม โอเค ระวังตู้ขึ้นมาข้างบน ตู้ แล้วก็ตู้ แล้วก็หลบตรงนี้อืม ตู้มาตู้ มาทางนี้ตู้เลื่อนตู้โอ้โหเออ โอ้โหทางไหนโอ้โห ต้องรีบไปทำเวลาหน่อยตรงนี้ ไม่ได้ เออ ทำเวลาทำเวลา ตู้ทับไป ตรงนี้ขึ้นมา ตู้ ตู้นี้ อืม ตู้ดันมาทางนี้ มาทางนี้ ไปไปตรงไหนทางนี้ ด้านนี้เออเออ เออเออเฮ้ยทางไหนทางนี้ หมดยัง ยังไม่หมดโอ้ยมือ เออเออเออ ไม่มีไฟแฮะโอ้ what ตึงแจ้งตึงแจ้งตึง นี่ชำนาญมาก แค่ไม่กี่รอบอืม ตู้ทับขึ้นมา เออ เก้าอี้ ตรงนี้เออเอ้ย โอ้โหมันติด เอ้ยเกือบโดนทับ อืมโอ้ เอ้า เฮ้ย มันมันมันยังไงคือผมมาถูกทางหรือว่ามันตกลงมาตรงนี้พอดี เมื่อกี้ตู้หนีบ <laughs> ไม่รู้แหละ แสดงว่ามาได้ใช่ไหมทางเมื่อกี้ ปกติมันต้องเป็นทางที่แบบ ภาพแบบเบอร์เบอร์ไม่ใช่เหรอเป็น Glitch ถึงจะไปได้แต่เมื่อกี้ตู้หนีบ ไม่รู้ละฮะ ฟลุกมากได้ achievement ด้วย มันมีทางออกใช่ไหม แต่จะหาเจอหรือเปล่า เจ้าซีกจะมาไหมเนี่ย เอ่อทางตัน วะ เมื่อกี้ใครตามมาใน Backroom เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เรื่องวิ่งหนีซีกไว้ทีหลังเลย ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ นี่ไง ก็ได้อยู่ เมื่อกี้เรามาทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ ใช่ โอเคไปด้านนู้น เหมือนเจ้าซีกจะตามมาด้วย แต่ว่า อาจจะอยู่เป็นบางที่ ไม่เห็นตัวฮะ ไม่รู้ใช่ซีกหรือเปล่านะ เออฮะ เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้ว อ๋อตัว Backroom อุ้ยเดินเร็วมากอู้ เดี๋ยวสิ เอาทางออก โอ้ยโอ้ โอเคตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ ไม่ทัน ต้องตู้เมื่อกี้นะฮะ ตัวนี้แหละดันมาเอาเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้เรามาเออมาด้านนี้แล้วกัน ด้านนี้มาตรงนี้ได้เออตรงนี้ยังไม่ได้มา โอเคโอเคเอ้าทางตัน โอ้โห ทางนู้นคือ ก็ไปไม่ได้ เดี๋ยวนะ นี่หรือเปล่า นี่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 แทรกตัวได้ อืม อืมอืมโอ้โห โอ้ สวัสดีสวัสดีนายโอ้ ไปไปก็ได้เอ๊ะหรือว่า หรือว่า หรือว่าใช่ หรือว่าใช่ เออไม่ใช่ แต่ว่าทางเดินคือมันทางตันนะ มันเป็นทางตัน นี่ไงมาแล้ว ต้องแอบตรงนี้ไหมเนี่ย อือใช่ไหมแอบหรือเปล่าแอบแอบโอ้นี่ไงประตู โอ้ เฮ้ยผมผ่าน มาที่ห้องสมุด มาที่ห้องสมุดได้ยังไง แล้วฟิกเกอร์ล่ะ ฟิกเกอร์อยู่ไหม เป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปกระตุ้นเขาหรือเปล่าเขาเลยยังไม่มา ตรงนี้โอเค ฮะฮะทันอยู่ หลบมือหลบมือ เออนี่นี่นี่ โอ้โห มีสองด้าน ประตูโอ้ เออ เอาประตูประตูอยู่ไหนประตูประตูประตูอยู่นี่ โอ้ ประตู เออเฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นเออ เออ ห้องสมุด ห้องสมุด โอ้ยหล่นวัด เอ้าโอ้พังกำแพง ฮะ ผ่านแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย easy มากเลยซิก มียากกว่านี้ไหม ฮะ อาจจะมีเพิ่มมาอีกในทีหลังนะ ยังยังมีอีกเหรอ ปรับอันนี้ได้ไหมมุมกล้องอ่ะมันดูยากมากเลย แต่ก็ผ่านอยู่นะ โอเค แตะเพื่อกลับไป เรียบร้อย